กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะครับ ก็กับผมนายนราธิป เทพอาจนะครับ รหัสประจำตัวนักศึกษา 631 481 0044 นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ การวิจัยอิสระในหัวข้อ ปัจจัยที่มีผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับ ความเป็นมาและปัญหานะครับ งานสอบสวน นับเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งกระบวนการและขั้นตอนของการสอบสวน เริ่มที่สถานีตำรวจ การปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวนจึงมีความสำคัญ ที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมเริ่มทำงาน ความยุติธรรมจะมีมากหรือน้อยเพียงใด อยู่ที่กระบวนการยุติธรรม เบื้องต้นทั้งสิ้น ซึ่งพนักงานสอบสวนมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการสอบสวนคดีอาญาทุกประเภท การรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด เพื่อให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา และส่งสำนวนการสอบสวน พร้อมความเห็นไปยังพนักงานอัยการ เพื่อที่จะให้พนักงานอัยการเนี่ยมีคำสั่ง ต่อไปว่าจะมีการสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องหรือสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม นะครับ ดังนั้นพนักงานสอบสวนจึงเป็นบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านการสอบสวนโดยตรง จึงมีบทบาทเป็นผู้อำนวยความยุติธรรมเบื้องต้น ในกระบวนการสอบสวน ให้แก่ประชาชนและสังคมอย่างแท้จริง ทำให้พนักงานสอบสวนต้องมีความรอบรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ตลอดจนระเบียบข้อบังคับ คำสั่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องโดยถ่องแท้ เพราะหน้าที่หลักของพนักงานสอบสวนคือ การดำเนินการสอบสวนคดีอาญา และการดำเนินการตามพระราชบัญญัติที่มีโทษทางคดีอาญาต่างๆ โดยหน้าที่ความรับผิดชอบของพนักงานสอบสวนนั้น เริ่มจากการที่พนักงานสอบสวน สอบสวนผู้กล่าวหาหรือผู้ที่เสียหาย ได้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ผู้ต้องหา พยานตลอดจนการรวบรวม พยานหลักฐานต่างๆ แล้วมีความเห็นทางคดีว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง หรืองดการสอบสวนประการใด เพื่อส่งการสอบสำนวนการสอบสวนที่เสร็จสิ้นแล้วไปยังพนักงานอัยการ เพื่อให้มีการพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป นอกจากนี้พนักงานสอบสวนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในตัวบทกฎหมายต่างๆ แล้ว พนักงานสอบสวนยังจะต้องเป็นผู้ที่เอาใจใส่ ในการปฏิบัติงานอย่างจริงจัง และต้องเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย เพราะจะต้องสัมผัสกับหน้างานโดยประชาชนที่เดือดร้อนโดยตรง ดังนั้นงานสอบสวนจึงมีความสำคัญในกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นอย่างมาก พนักงานสอบสวนต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเป็นวิชาชีพ และมีความอิสระในระดับที่เหมาะสมจากการแทรกแซงโดยผู้ที่มีอำนาจ รวมทั้งต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมและจรรยาบรรณจึงจะสามารถปฏิบัติภารกิจที่กฎหมายได้ให้อำนาจไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของการวิจัยประการแรก เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ประการที่ 2 เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ประการที่ 1 ทำให้ทราบถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ประการที่ 2 ทำให้ทราบถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ประการที่ 3 ผลจากการศึกษาจะนำไปใช้เป็นข้อเสนอแนะในการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ขอบเขตการวิจัยนะครับ ก็ประกอบด้วยขอบเขตด้านเนื้อหา ขอบเขตด้านพื้นที่ และขอบเขตด้านระยะเวลา ซึ่งด้านเนื้อหานั้นเรา เนี่ยได้มุ่งศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 สำหรับตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ประกอบด้วยตัวแปรอิสระ คือแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน และตัวแปรตามคือประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ขอบเขตด้านพื้นที่นะครับ ในการวิจัยครั้งนี้มีประชากรที่ใช้ในการวิจัยก็คือพนักงานสอบสวนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ซึ่งจะรวมในพื้นที่ของหลายๆสน.นะครับ ก็มีทั้งปทุมวัน ยานนาวา บางรัก ประมาณนี้ครับ ยกตัวอย่าง และในส่วนของขอบเขตด้านเวลาในการศึกษาครั้งนี้ มีการทำการศึกษาในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 รวมระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ กรอบแนวคิดในการวิจัยก็ประกอบด้วยตัวแปรอิสระก็คือแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ได้แก่ ความสำเร็จในการปฏิบัติงาน การได้รับการยอมรับ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ความรับผิดชอบ ความก้าวหน้า รวมถึงเงินเดือนนะครับ แล้วก็ตัวแปรตามก็คือประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ก็ได้แก่ด้านคุณภาพของงาน ด้านปริมาณงาน และด้านเวลานะครับ ข้อ 7 ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากร ที่เราใช้ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้เนี่ยก็คือพนักงานสอบสวนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 201 คนนะครับ โดยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็คือพนักงานสอบสวนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 จำนวน 133 คน โดยกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างจากการคำนวณหาขนาดกลุ่มตัวอย่าง จากสูตรของทาโร่ยามาเน่ นะครับ โดยใช้การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนก็คือ multi-stage random sampling นะครับ เพื่อให้การสุ่มตัวอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างรอบคอบ ได้ตัวแทนที่ดีของกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ขั้นตอนที่1นะครับ ใช้การสุ่มตัวอย่าง ขั้นตอนที่ 1 สุ่มตัวอย่างแบบแบ่งกลุ่มนะครับ โดยแบ่งตามหน่วยงานสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ขั้นตอนที่ 2 การสุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญ โดยการแจกแบบสอบถามให้แก่กลุ่มตัวอย่าง ตามที่พบเจอโดยบังเอิญ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนด้วยกัน ในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับ ส่วนขั้นตอนที่3เนี่ยก็สุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ผู้ศึกษาเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง โดยเลือกจากความเหมาะสมกับหัวข้อที่จะศึกษาทำการเลือกกลุ่มเฉพาะกลุ่มตัวอย่างที่เป็นพนักงานสอบสวนสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับ ต่อมาในเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลคือแบบสอบถาม ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่ขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ผิดสไลด์ นะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือข้อคำถามเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคลของกลุ่มตัวอย่างได้แก่เพศ อายุ และประสบการณ์ทำงาน ส่วนที่ 2 คือข้อคำถามเกี่ยวกับแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีเกณฑ์ในการกำหนดค่าน้ำหนักของการประเมินเป็น 5 ระดับตามวิธีของ Likert นะครับ ส่วนที่ 3 คือ ข้อคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ซึ่งมีเกณฑ์ในการกำหนดค่าน้ำหนักของการประเมินเป็น 5 ระดับตามวิธีการของ Likert นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูล ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับ เราก็ได้นำแบบสอบถามที่ได้ผ่านการตรวจสอบแล้วแจกจ่ายให้กลุ่มตัวอย่างด้วยตนเองนะครับ โดยใช้วิธีการแจกแบบสอบถาม ให้กับกลุ่มตัวอย่างของพนักงานสอบสวน สังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 เพื่อขอความร่วมมือให้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยกรอกแบบสอบถามด้วยตนเอง โดยชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องการศึกษา เก็บข้อมูลให้กลุ่มตัวอย่างทราบ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและความเต็มใจให้ความร่วมมือ ทำให้ข้อมูลที่ได้รับมี ความน่าเชื่อถืออย่างที่สุด โดยการเก็บแบบสอบถามจะครอบคลุมในพื้นที่ทั้งหมดของ กองบังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับ วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งนี้ ผู้วิจัยกำหนดสถิติที่ใช้ได้แก่สถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ค่าร้อยละและการแจกแจงความถี่เพื่ออธิบายถึงแบบสอบถามส่วนที่ 1 ที่เป็นข้อมูลปัจจัยส่วนบุคคล ใช้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ในการอธิบายแบบสอบถามส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 คือแรงจูงใจในการทำงาน และประสิทธิภาพในการทำงาน นอกจากนี้ยังใช้สถิติเชิงอนุมาน เพื่อทดสอบสมมติฐาน โดยหาความสัมพันธ์ด้วยค่า Pearson correlation นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนองานวิจัยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่า อาจารย์จะพึงพอใจแล้วก็ผมจะได้ผ่านงานวิจัยครั้งนี้ไปได้อย่างเรียบร้อยสวยงามครับขอบคุณครับ
บอกว่าเอาผู้ต้องหามามอบตัว